สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะอิงดาวนะคะก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะ นี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยแล้วกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้นะ ที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็สามารถทำกำไรให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี กันไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สองคู่นะคะ ตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube เนาะเมื่อวานนี้นะคะ ที่อิงดาวให้ไว้อิงดาวให้เอ่อเชียร์ไปที่ทางด้านนะคะรัวซานี่สปอร์นะคะผลสกอร์จบลงรัวซานี่สปอร์ก็เสมอกันไปที่สองประตูต่อสองก็รับทรัพย์กันไปแถมไม่ติดไปนวมเรทราคาเสมอไว้ด้วยถือว่ากินเต็มทั้งสองหน้าราคาบอลกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้นะส่วนคู่ที่สองนะคะอิงดาวให้เลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปทางด้านกาสฮอสเปอร์ค่ะ ผลสกอร์จบลงนะคะกาสฮอสเปอร์นะคะก็เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็รับทรัพย์กันไปอีกแล้วแถมไม่ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยถือว่ากินเต็มทั้งสองหน้าราคาบอลทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่ตามอิงดาวขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านค่ะแต่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะที่ส่วนอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกันนะจ๊ะอ่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะอันนี้คือช่อง ทีเด็ดบอกต่อ V1 ของเราค่ะเมื่อวานนี้ที่อิงดาวจัดไว้ให้สามคู่นะคะก็สามารถทำกำไรให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะเอ่อน่าเสียดายคู่แมนซิตี้นะคะ ผลสกอร์จบลงที่ชนะสามประตูต่อสองแต่ชนะไม่เกินแต้มต่อเพราะว่าอิงดาวให้เลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะคะไปที่เรทราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งก็เสียครึ่งกันไปนะต้องบอกได้เลยสำหรับคู่แรกเนาะส่วนอีกสองคู่ก็เฮรับทรัพย์ดังลั่นกันเลยทีเดียวค่ะเท่ากับว่านะคะเมื่อวานนี้ตัวฟรีทั้งสองช่องทางของอิงดาวก็สามารถทำกำไรให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี กันได้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ที่อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะเป็นบอลอะไรกันเอ่ย สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเอ่อก็เป็นบอลนะคะพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะคู่แรกเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับทางด้านบอร์นมัธคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองครึ่งของบ้านเราแล้วก็คู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างวูฟแฮมตันนะคะพบกับทางด้านแมนยูนะคะคู่นี้เตะกันในเวลาตีสามสิบห้าของบ้านเราเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิตินะคะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเวสต์แฮมค่ะอยู่ในอันดับที่หกของตารางจะเปิดสนามต้นการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างบอร์นมัธนะที่อยู่ในอันดับที่สิบสามของตารางค่ะทั้งสองทีมนี้นะคะเกมนี้เตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมนั่นเองค่ะสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่ง นัดล่าสุดดีเจอกันมาเมื่อวันที่สิบสองเดือนที่แปดปีสองพันยี่สิบสามก็เป็นการจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้าน ห้านัดหลังสุดของเขานั้นนะคะก็เป็นการชนะไปสามเสมอสองแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยแต่สองนัดล่าสุดก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปทั้งสองนัดติดต่อกันเลยทีเดียวส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างบอร์นมัธค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้นะคะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยนะจ๊ะต้องบอกไว้นะตรงนี้กันเลยทีเดียวยิ่งไปเกมนอกบ้านของเขาด้วยนะเป็นการเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดแพ้แค่นัดเดียวนัดล่าสุดนะคะก็เก็บชัยชนะกับทางด้านควีนปาร์คเรนเจอร์ไปได้ที่สามประตูต่อสองแล้วก็เกมนี้นะคะทางด้านทีมเยือนอย่างบอร์นมัธค่ะพวกเขานะคะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมนะก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่นะคะเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างเวสต์แฮมนะคะเปิดเรทราคามาต่อ ที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งขาวน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบห้านั่นเองค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะถ้าเราจะใช้เทคนิคนะคะของทางด้านทีเด็ด สวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสามแปด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคนะคะของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอก ในการเทียบเรทราคาตารางนะคะทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่นะคะที่เรทราคา หนึ่งจุดเก้าแปด แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นนะจ๊ะมาที่เรทราคา สองจุดสามแปด แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมนะคะจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวว่าก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อยังเอาแน่นอนอยู่เนาะส่วนทางด้านทีมเยือนค่ะอย่างบอร์นมัธนะคะเรทราคาน้ำนะตอนนี้เขาเปิดมาเขาเปิดที่เรทราคา สองจุดหกหก กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง ทางด้านทีมเยือนอย่างบอร์นมัธแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา สามจุดสองแปด แต่ณตอนนี้ดิ น้ำค่อนข้างไหลลงนะจ๊ะมาที่เรทราคา สองจุดหกหก แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างบอร์นมัธจะสามารถทำกำไรให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ในเกมนี้อิงดาวมองว่าค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณเรทราคาเสมอณตอนนี้ที่เปิดมา เปิดมาที่เรทราคา สามจุดสองเจ็ด กันเลยทีเดียว ถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะ ทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสี่หนึ่ง แต่ณตอนนี้ดิน้ำค่อนข้างไหลลงนะจ๊ะมาที่เรทราคา สามจุดสองเจ็ด แบบนี้ โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะคะ ในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างที่จะเอ่อยังพอเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบอลเตะเราก็ต้องเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนไปได้เลยสำหรับคู่แรกที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะคะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างบอร์นมัธละกันค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นคู่ระหว่างนะคะวูฟแฮมตันนะคะพบกับทางด้านแมนยูค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันนะคะอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับที่เก้าของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามโมลินิวสเตเดียมนั่นเองค่ะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะเคยเจอกันมานะคะห้านัดหลังสุดนะคะ เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไปหนึ่งและก็แพ้ไปสี่นัดค่ะนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่สิบห้าเดือนที่แปดปีสองพันยี่สิบสามเมื่อปีที่แล้วเป็นทางด้านนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นถือว่าค่อนข้างที่จะทรงๆอยู่พอสมควรนะเพราะว่าเกมในบ้านนะคะเป็นการเก็บชัยชนะมาได้สามนัดเสมอไปสองและก็ยังไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่สองประตูต่อสองกันด้วยค่ะส่วนนะคะนี่เลยทางด้าน ทีมเยือนนะคะนี่อย่างแมนยูค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของคณะก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนอยู่นะเพราะว่าห้านัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านเขาชนะแค่สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองแต่สองนัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะทั้งสองนัดติดต่อกันเลยทีเดียวของทางด้านทีมเยือนอย่างแมนยูนะแล้วก็เกมนี้นะคะพวกเขาก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันก็มาในระบบ สาม สี่ สาม เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างแมนยูค่ะนี่เลยเปิดเรทราคานะคะมาต่อที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะลบห้าน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาเสมอลบสิบนั่นเองค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคนะคะของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตารางหนึ่งคูณสอง ที่ณตอนนี้เขาเปิดให้ทางด้านทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดห้าสาม กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคนะคะของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง ของทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ แต่ณตอนนี้ดิน้ำค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดห้าสาม แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนเนี่ยแมนยูจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนอยู่ส่วนทางด้านเจ้าบ้าน อย่างวูฟแฮมตันนะคะเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เขาเปิดมาเขาเปิดที่เรทราคา สองจุดห้าห้า กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดหกแปด แต่ณตอนนี้นะน้ำค่อนข้างไหลลงนะจ๊ะมาที่เรทราคา สองจุดห้าห้า แบบนี้โอกาสที่ทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้อ่าส่วนทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งเจ็ด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ด สวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองว่าเรทราคาเสมอแล้ว เรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสองสอง ดิแต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะไหลลงไปที่เรทราคา สามจุดหนึ่งเจ็ด แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้อิงดาวมองว่าค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบอลเตะเนาะเราก็ต้องเข้ามาเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะคะกันอีกสักทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่สุดท้ายนะคะ ที่อิงดาวคัดมาฝากให้ในวันนี้อิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันแล้วกันค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าสองคู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเรานะอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ คู่แรกนะคะอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมใหญ่บอลมัดค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งก็ได้เลยสำหรับคู่แรกของเราแล้วก็คู่ที่สองอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันนะคะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดปลายนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการทางหน้าช่อง YouTube ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดนึงละกันค่ะนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทัศนะบอลนะคะที่วันนี้อิงดาวค่ะไปฝากให้เป็นเพียงหนึ่งในทางการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดสวนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมาเตะเนาะเราก็ต้องเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกสักทีนึงแล้วกันแหละว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะก็อย่างที่บอกไว้ค่ะถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะคะอยากได้ตัวเอ่อนอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube หรือ อยากรับนะคะ ทริคบอลนอกก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่อิงดาวปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เพราะว่ายังไงนะคะรับรองได้เลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นนะคะกลุ่มซูเปอร์ วี ไอ พี ของอิงดาวหรือแม้แต่ทริคบอลนอกของอิงดาวก็สามารถทำกำไรให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาได้เลย วันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านนะคะ เราพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ